พันไม้โอ้ร้านใหญ่มากเลยนะร้านนี้ ยายมาแต่มีแต่ร้านน้อยๆแต่ก่อน
นี่ต้นละหนึ่งพันบาท แม่พลาดไปได้ในต้นส้มโอ ก็ราคาประมาณต้นละประมาณหนึ่งพันนะครับส่วนมาก ประมาณนี้ ต้นส้มโอ <laughs> ต้นส้มโอส้มโอก็ประมาณพันหนึ่งเลย
โอ้นะแปดร้อย
แปดร้อยใช่ไหมครับอ๋อ
ที่ขยัน มีต้นเล็กก็มีค่ะต้นเล็กกว่า
อันนี้อะไรครับ มันปู จะถ่ายส่งไป มีมะม่วงนะครับมี หลายพัน มีลูกที่มันสุกแล้วก็มี เดี๋ยว พอเสียง ถ้าเท่านี้ประมาณเท่าไหร่นะ ถ้าเท่านี้ประมาณ อ๋อ อ๋อ ร้อยห้าสิบจะมีตั้งแต่ขนาด ร้อยห้าสิบเป่าใต้ โอ้โห เขียวใหญ่มะม่วงยักษ์ นี่ไซส์นี้ประมาณสองร้อย <laughs> ช้างถ่ายรูปกันเลย อันนี้เพาะที่ไว้ที่ไหนที่ ไปเอามาจากที่ไหนนะ หรือว่าปลูกในสวนนี่แหละ อ๋อ ก็จะมีในสวนมี อืม โอเค ครับลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆ ซื้อมะม่วงนะครับวันนี้ เออ พันแอปเปิล ครับผมร้านขายต้นไม้ที่ กลางดงนะครับปากช่องก็มีเยอะแยะนะครับก็ไว้มาติดตามดูกันในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณครับ